สลิด กี่ตัววะเนี่ยโอ้โห พี่น้อง อือหืออือหืออื้อหือ ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับกับช่องเบียร์บ้านบ่อ วันนี้ครับผมก็เหมือนเดิมพามาดูลอบครับ ดักไว้ลูกเดียวแต่ดักไว้ สามสี่วันแล้วไม่ได้ดู อยู่ตรงนี้ครับผม เดี๋ยวลองมาดูกันครับ วันนี้กู้ลอบจะเป็นไงนี่ก็ห้าโมงกว่าแล้วครับ ห้าโมงครึ่งแล้วน่าจะมืดครับวันนี้เหมือนเคย โอเคครับ มาดูกัน มามาดูกันครับผม ลอบลูกนี้จะพังแล้ว เงียบเอาหนึ่งแต้มครับผม หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มปลาช่อนนี่ไงพี่น้อง หนึ่งแต้ม อืม โอเคครับ มาแล้วหนึ่งแต้ม ปะ หมายคลองครับ ไปดูลอบลูกอื่นต่อครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หลายวันแล้วครับไม่ได้ดู มาครับ มาดูลอบลูกถัดมา มีลูกตรงนู้นไม่ติดครับผมไม่เคยติดสักทีหัวหัวล่องสวนครับ ดักไว้หน้าติดเกินไม่ติด สุดหัวล่องสวนอันนี้ผมเพิ่งเอามาลง มีอาการครับผมยังไม่ได้ยกดูว่าปลาอะไร แต่มีอาการอยู่มัน อู้อู้ ลอบสะเทือนเลยพี่น้อง ปลาหรือเปล่าวะปลาหรือตัวเฮ่วะ นี่มันตรงๆอยู่นี่ครับ โอเคครับมายกดูกัน เดี๋ยวคลิปจะยาว คลิปมันจะยาว เงียบแล้วว่ะ โอ้โหสองตัวพี่น้อง ไม่ได้ดูกล้องเลยกูเนี่ยนะ นี่ สองตัวเลย อืม เดี๋ยว เพิ่งติดครับผมหน้ายังสดอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวออกจากลอบกัน เพิ่มอีกสองแต้ม มาครับนะนะพี่ๆน้องๆหลังจากที่คนยกลูกนี้ดูครับ ผมก็ทำการขยับย้ายไปตรงนู้น ทางเข้าตรงนู้นครับแต่น้ำมันลึกผมก็ขยับกลับมาอีก แล้วก็กิ่งไม้ปิดไว้เยอะๆครับ วันนี้ไม่มีคนยกครับ หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> แต่ว่ามีอาการครับผมเอาใบไม้ปิดรอบเอาไว้เห็นรอบไหมครับเป็นช่องนั้นนั่นคือรอบครับ ปลายนิ้วผม เอาใบไม้ปิดทึบเลย แต่ทีนี้ใบไม้ไม่เหลือเลยที่ปิดเอาไว้ ทึบ เป็นช่องทางเข้าอย่างนี้ครับ นู้นเป็นสระเป็นคลองครับ มีตัวไหม มีตัวไหมเอ่ย อุ้ยมีครับหนึ่งตัวคิดว่าไม่มีแต่แล้ว มีครับอืมปลาช่อน ปลาช่อนปลาช่อน อืม ใสดีอยู่ครับ ขึ้นข้างบนครับ มาครับเริ่มมืดอีกแล้วครับพี่น้อง เมื่อกี้ได้ปลามาสี่แต้มครับ แล้วทีนี้เจอป้ากับลุง ข้างทางเขาได้ขอซื้อไป โอ้มีตัวอยู่ ทีแรกผมว่าจะไม่ขายแล้ว เดี๋ยวมีปลาสลิดอยู่ตัวหนึ่งครับ เขาขอซื้อไปห่อหมก ผมก็เลยอ่ะขายเขากิโลกิโลก็ไม่มี แล้วทีนี้ อืมเอาไม่ออกอีก ผมก็เลย น่าจะอยู่ประมาณ โลกว่าๆหน่อย สักโลครึ่ง ได้ผมก็เอาเขาร้อยห้าสิบบาท ปลาสลิดปลาสลิด ปลาใหญ่ๆเลยครับ ผมก็เอาเขาร้อยห้าสิบบาท ทีแรกผมจะ รวมปลาทำปลารวมไปส่งบ้าน เอาไปส่งบ้าน <laughs> ดูกระชังแห้งเลย เอาไปส่งบ้านเขาเขาบอกโอ้ยกลัวหนุ่มไม่ไปพูดภาษาใต้อะเนาะ กลัวผมไม่ไปอีก ก็เลยขายเขาไปเลย โอเคครับ รอบตรงนี้ก็ ตักไว้อย่างเงี้ย อืม เผื่อเข้า ปลาสลิดยังเข้าเลย ตักง่ายๆ โอเคครับไปไปดูรอบกันต่อปลาที่เหลือผมขายไปแล้ว โอ <laughs> เคครับ มาครับดูลูกนี้กันต่อดักใกล้ๆเองครับ ห่างกันสักสองเมตรกว่าๆตรงนู้นที่ได้ปลาสลิด ก็มาดักตรงนี้อีกหนึ่งลูก รอบมันเหลือวันนั้นผมดักรอบมันเหลือสองลูก ผมก็เอามันตรงนี้ โอ้ย ปลาสลิด กี่ตัววะเนี่ยโอ้โห พี่น้อง อือหืออือหืออือหือ เน่าตายไปแล้วหนึ่งตัว เฮ้ย นี่ครับ ใส่เป้งๆนั่นเลย เดี๋ยวขอเช็คกล้องก่อน นี่ครับ หนึ่ง สองสามสี่ห้าห้าตัวครับผม โอเคครับ เดี๋ยวสลิดเข้าถุงก่อน มันถ่ายยากครับ มันอยู่ในน้ำโอเคครับ มาครับ ในดงเหมือนเดิมครับ หลังจากที่ขายปลาไปแล้ว <laughs> เฮ้ยไม่น่าขายเลย เก็บให้ท่านผู้ชมรวมท่านผู้ชมได้ดูสักหน่อย เหลือแต่ปลาสลิดรอบนี้ติดปลาอะไร อุ้ยปลาช่อนครับ หนึ่งตัว ไซส์สัก สามขีด อ่ะ โอเคครับ ไซส์ดีอยู่ ปลาชุดนี้ไม่เป็นแผลเลยครับ หน้าสดสดทุกตัวเลยโอเคครับผม มาครับมาดูลูกนี้กัน เหลืออีกห้าหกลูกครับข้างหน้า เริ่มมืดแล้ว ลูกนี้มีตัวหรือเปล่า แต่ผมเอาฝาขวดน้ำวางไว้บนตูดลอบมันเด้งออกไปครับ โอ้ปลาหมอครับผม ปลาหมอหน้าแหกๆตัวนึง <laughs> นี่ครับ ตัวดีนะครับในกล้องเลยตัวเล็ก ตัวสวย โอเคครับเดี๋ยวปลาใส่รอบก่อน ไปต่อครับ มาครับมาดูลูกถัดมากัน จากปลาหมอตัวเมื่อกี้ เมื่อกี้มีรันเก่าๆอยู่ลูกหนึ่งครับ ขุดงัดขึ้นมา เฮ้ยรอบตรงๆนี่ว่าไม่ได้ถ่ายท่านผู้ชมดู นี่ครับ มีตัวแน่นอนนะครับผมรอบนี้ พับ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 อุ้ยใหญ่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  งาไม่รูดวะอันนี้ คืองาไม่รูด ใหญ่ๆครับอันนี้ขอรอบขึ้นให้ดูก่อน เอ้ยผูกเชือกไว้ไงวะเนี่ย ปึ๊บ พัมพัม ไอโลครับ ไอโลแน่นอนไม่ดิ้นเลย นี่ครับผม นี่ครับ มาแล้วหนึ่งแต้ม ช่อนครับผม ไซโร นี่ครับ โอเคครับ ไปเดี๋ยวผมเอาปลาออกก่อนไม่มีมือ จะถือกล้อง ลูกถัดไปต่อ มาครับ อีกหนึ่งตัวครับผม เป็นปลาดุกครับไซส์ไม่ใหญ่ แต่ผมจะให้ดูนะครับปลาดุกที่นี่ที่ว่าไม่เหมือนที่อื่น ผมไป search ดู ไปค้นหาดูนะครับว่ามันปลาดุกพันธุ์อะไรแน่ครับผม กล้องไม่โฟกัส นี่ครับ มันคือปลาดุกอัมพันครับผมปลาดุกอัมพัน มันจะมีขีดจุดๆในกล้องไม่ค่อยเห็นปะ สังเกตนะครับมันจะเป็นจุดขวางตัวนะครับ ไม่ใช่จุดดำๆนะครับจุดเหลืองๆเล็กๆขวางตัวนะครับเป็นเส้นๆเดี๋ยวก่อนตั้งกล้องผมชี้ให้ดู นี่นะครับ จุดแบบอย่างนี้นะครับมันจะขวางนะครับ มันจะขวาง โอ้ยฉายไฟก็มองไม่เห็นโทรศัพท์เนาะ เนี่ยครับ มันจะขวางกล้องไม่ค่อยเห็นครับ มันจะขวางขวาง หน้าตามันเลยไม่เหมือนปลาดุกที่อื่นครับ มันจะอ้วน ไอ้สันหลังกระโดงหลังมันจะหนาครับ โอเคครับ ไปดูต่อครับผม ติดลูกเว้นลูกเลยครับตรงนี้ มาครับ มาดูรอบลูกสุดท้ายของ ในน้ำครับที่เดินในน้ำ <coughs> ลูกนี้ ปลาไม่เข้ามานานแล้วครับเป็นเดือนแล้ว โอ้ยมีตัวอยู่มีตัวอยู่ อืม ปลาช่อนครับผม โอเค ไงดีวะ เดี๋ยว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 ก่อนครับ ขอ ปลดเชือกก่อน นะครับผมก็ เปลี่ยนมาแล้ว ปลาช่อนครับหนึ่งแต้ม โอ้ย โอเคครับ ไปขึ้นไปดูอีกสามรอบ กลับบ้านดูปลารวมครับผม มาครับรอบลูกสุดท้ายของวันนี้ครับผม <coughs> เมื่อกี้ ไอ โทรศัพท์ตกน้ำ เฮ้ย ไม่รู้จะเป็นไง นี่ดีกล้องยังพอมองเห็น กล้องมีน้ำค้างอยู่ นี่ปลาอะไรเอ่ย โอ้โหปลาดุกพี่น้อง ตัวเบอเริ่มเทิมกล้อง กล้องฟ้าฟ้าหน่อยครับน้ำมันเข้า โอ้ยปลาดุก ตัวเป็นโลครับ เดี๋ยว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  ขึ้นให้ดู นี่ครับ ตัวใหญ่ครับผมปลาดุก โอเคครับเดี๋ยวผมจะถ่ายปลารวมให้ดูครับผม มาครับ พี่ๆน้องๆผมจะเอาปลาดุกตัวนี้ให้ดู ว่ามันใหญ่ ปลาดุกไอ ปลาดุกไอ อัมพันอะไรเนี่ยนะครับ ปลาดุกทางภาคใต้เนี่ยนะครับ มัน จะหาไซส์โลไซส์เจ็ดขีดแปดขีดยากครับผม ตัวนี้น่าจะ หกเจ็ดขีดนะครับ ผมเคยได้ใหญ่สุดนะโลโลหนึ่งโลสองใหญ่เป้งเลย นะครับ ตัวนี้ ครับผม นี่ ปลาดุก ไม่ดิต้องปลาดุก นี่ พี่น้อง <laughs> อ่ะมีมุกอีก เออจุดมัน มันเห็นนะ แต่กล้องมันไม่เห็นนะ เห็นไหมครับปลายนิ้วกลางผมมันจะเป็นจุดอยู่เห็นไหม จุดอย่างนี้ เห็นไหมแต่ตรงนี้มันจะมันจะมีสี่ห้าจุดมันจะขวางลงมาอย่างนี้ครับ ตัวนี้ไม่ชัดเดี๋ยวเดี๋ยวบางตัวมันจะชัดแจ๋วเลย นี่มันก็เห็นนะครับตาเปล่ามันเห็น โอเค มาครับ หนึ่งแต้มนะครับปลาดุก เดี๋ยวดูปลารวมกันครับ โอ้ยไปแล้วปลาดุก มาครับเมื่อกี้ผมไปกดปิด ปลาดุกไซส์เมื่อกี้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ปลาช่อนครับผม ช่อนไซส์นี้อีกหนึ่งตัวครับ ไซส์โลอีกหนึ่งตัว สองแต้มแล้ว สาม สี่ แล้วก็ปลาดุกไซส์เล็กอีกตัวครับ ห้า ห้าแล้วนะครับ ก็ไซส์ปลาสลิดนี่ครับ ตายหมดแล้ว นี่ครับผม ยังไม่ตายที แต่ไม่น่าจะรอด นี่ครับ ดูมือผมครับ สลิดได้มา ห้าหกตัวครับปลาสลิด อยู่ห้าหกตัว แล้วปลาหมอตัวหนึ่งครับ สลิดห้าหกตัวปลาดุกสองตัวครับปลาช่อนอีกสามตัว แล้วก่อนหน้านี้ขายไปอีกครับผม ขายไปอีกสี่ตัวครับ ก็วันนี้ถือว่าโอเคอยู่ครับผม ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามนะครับย้ำก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะ สาธยายบรรยายครับ การใส่ลอบ แบบไหนดีแบบไหนไม่ดีครับทำเลครับ มันมีครับมันมีบอกมันมันมีแบบ ปลามีแต่ไม่เข้ารอบก็มีครับ ดักเท่าไหร่ก็ไม่ยอมเข้าครับ เดี๋ยวผมจะบอก นะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับกับเบียร์บ้านบ่อสวัสดีครับ